ทายคำจากอิโมจิเริ่ม
หยิก หยิกออถูก
อีกข้อ
หยิกหรือ หรือ collect
ฟูฟูอะไร
อ๋อฟูออนไลน์ฟูฟูออนไลน์
ไลฟ์ถูกต้องไง
ไรอะ
ผ้ายู
ขาวอยู่ไทยฝุ่น
ไทย วีเอ็น
พายุไต้ฝุ่น
ถูกต้อง
อ่า
ผ้ายูไทฝุ่น
อ่ะ อืม
ผ้ายูไทยฝุ่น
ฝุ่นอ่ะ
พายุไต้ฝุ่น
สะโลมอ
slow motion
ถูกต้อง slow motion
ครับ
สะโลมอ
เป็นอะไรเขาเก่ง
motion
มีโล
กระดาษสามแผ่นมีความหมายอะไรไหมนะ โอสามแผ่นติด โอลิมปิก
เฮ้ย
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 ถูกต้อง
เอาไปเลย ลิงอลิน
ลีน
ไม่
ลีน
ปีก เออ ใช่ใช่
ฮอทดอก
ถูกต้อง
มันดูง่ายแต่ทำไมคิด ตะวันออกเฉียงเหนือ ครับ เก่งเก่งนะ
โคตรเก่ง เออ กูโง่อยู่คนเดียวแค่นั้นแหละ แต่อยากเล่นท่าทายคำจากอิโมจิก็จบลงไปแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเดอะบวมด้วยนะคะ
บ๊ายบาย